เป้าหมายอยู่ตรงหน้าว1เรียกว2ขณะนี้พบเป้าหมายแล้วขณะนี้พบเป้าหมายแล้วชายหนุ่มหัวสีเขียวใส่เสื้อสีน้ำเงินพบเป้าหมายแล้วค่ะคุณลุง
ดีมากอีหนูจับตามองเขาไว้อย่าให้คลาดสายตาเชียวนะ
รับทราบค่ะคุณลุงเปลี่ยนภารกิจที่1ติดตามพี่ลูก้าและอย่าให้คลาดสายตาภารกิจที่2ปกป้องพี่ลูก้าและให้พี่ลูก้ากลับคฤหาสน์อย่างปลอดภัย
พี่เวล่าผมรู้สึกเหมือนมีสายตากำลังจับจ้องผมอยู่ยังไงก็ไม่รู้อ่ะดูทรงแล้วน่าจะเป็นสายลับที่คุณอันวาจ้างมาแน่นอนทรงนี้สงสัยคุณมิชิโกะยังไม่ได้บอกละมั้งว่าพี่จะพาเราออกมาซื้อชาไทยน่ะ
โอ้ไม่นะได้เรื่องแล้วค่ะบอสพี่เวราจะพาพี่ลูก้าไปหาซื้อไหแต่ก็งงนะไปหาซื้อไหทำไมไหแถวบ้านเราก็มีไหนดูซิพี่ลูก้าอยู่ไหนอาลาสายตานั่นไงอุตตาเราอยู่กลางโรตีนซะด้วยทางไงดีเรายังไม่วางไปละกัน
หรือว่าแถวนี้จะมีคนค้าขายไหอย่างนั้นนั่นเหรอฉันต้องจับตัวให้ได้
อ้าวพี่ตาบอดพี่ขายไหไหมคะหญิงซะด้วยไม่พูดไม่จาเลยงั้นเอาเป็นว่าเรามาปั่นไฟกันก่อนดีกว่าอุตตาแล้วไม่นะพี่คาวโดนแล้วอ้าวเราจะมาปั่นเครื่องเดียวกับน้องทำไมเปลี่ยนเครื่องอุตตาแล้วหัวใจเต้น หรือว่าจะเป็น hunter กันนะที่ขายไหให้พี่ลูก้านะ hunter ตานี้เหมือนจะเป็นพี่การาเทียกับพี่อิทาควานะเติร์ดรายงานสถานการณ์ค่ะบอส
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ทราบข่าวมาแล้วค่ะว่าพี่เวราจะพาพี่ลูก้าไปซื้อไหเจ้าค่ะ
ฮะซื้อไหอย่างนั้นน่ะเหรอแถวคฤหาสน์แล้วก็มีนี่ไปหาซื้อทำไมวะน่ะ
ว1เรียกว2ขณะนี้พอชิบหายมาเยือนหนูแล้วค่ะพี่ขาอ้าวมาตามกูมาแล้วเอ๊ะอะไรกันน่ะเธอคุยวอกับใครน่ะโอ๊ยตายแล้วมีคนจับได้ว1เรียกว2เปลี่ยนที่สถานการณ์ด่วนไอ้นะพี่การาเทียค่ะอย่ามาตามหนูค่ะหนูแค่ทำภารกิจอ๋อไม่นะฉันโดนไล่อีกแล้วหนูจะตามส่องพี่ลูก้าก่อนสิคะ
อุ๊ยแอบก่อนแอบก่อนก่อน
พี่การาเทียคะหน้าแหกดีๆโอเคเรียบร้อยอย่ามาไล่หนูเลยนะคะพี่การาเทียหนูแค่ทำภารกิจที่คุณลุงอันวามอบหมายมาให้หนูก็เท่านั้นน่ะ
ไม่นะที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดงั้นกูแอบมาตรงนี้แหละ
อย่าเห็นนะไม่เห็นใช่ไหม <laughs> มันไม่เห็นฉัน <laughs> ตอนนี้เรามีแต้มเกือบจะ 3,000 แล้วงั้นเดี๋ยวเราก็ไปหาซื้อของกันดีกว่า
ไหนดูซิซื้ออะไรได้บ้าง เตอเดอเดอเดอเตอเดอเดอเดอไหนดูซิโอเคน่าจะได้แค่น้ำหอมนะคะ งั้นเดี๋ยวเราก็ซื้อน้ำหอมไปก่อนละกันว่าแต่ตอนนี้พี่ลูก้าเราหายไปไหนกันนะไม่เห็นพี่เขาตั้งแต่ต้นเกมแล้วอะหรือว่าตอนนี้พี่เขาน่าจะปั่นไฟอยู่งั้นเราก็มาปั่นเครื่องนี้กันก่อนละกันเครื่องนี้แม่งไม่เสร็จสักทีหอยตั้งแต่ต้นเกมแล้วได้ยินเสียงพี่ลูก้าเชื่อมเครื่องแสดงว่าเขาปลอดภัยอยู่แน่นอนตอนนี้งั้นเดี๋ยวน้องปั่นเครื่องนี้เสร็จเดี๋ยวน้องจะวาไปหาแล้วกันนะจ๊ะพี่จ๋า โอ้ยปั่นมาตั้งนานได้แค่นี้เองกูไม่ปั่นละ เดี๋ยวนะพี่ลูก้าพี่ลูก้าพี่ลูก้าอยู่ไหนวะนั่นไงพี่ลูก้าโอเควาไปหาผู้ชายกันจ้า พี่ลูก้าจ๋าน้อง อีเหี้ยพี่ทำไมพี่ลูก้ากูขาวจั๊วขนาดนี้อะ <laughs> ไม่นะพี่ลูก้าโดนแล้วหนึ่งแผลฉันต้องรีบไปช่วยอูนั่นไงเขาอยู่กับการาเทียสินะเอาละกูทำไงดีวะเนี่ยอีเหี้ยไม่มีของช่วยเลยพี่ลูก้าจ้าน้องมาหาแล้วจ้า ไม่นะห้ามแตะต้องเขานะนี่แน่พี่ลูก้าวิ่งไปจัดน้องบล็อกตูดให้อ้อแหกอีหอยอ้อแหกเจ็บอีหอยหลอดเอ้ยอ๋อไม่คุณกระเทียตามตูดโรมาคันอย่าอ้อแหกเจ็บหอยโอ้ไม่นะพี่ลูก้าวิ่งขึ้นไปเดี๋ยวน้องบล็อกตูดให้อย่านะเฮ้ออุยตายแล้วกูโดนแหกเองโอ้ยหอยเจ็บอ้าวไม่นะฉันต้องห้ามตายเจ็บเหลือเกินอุ้ยนั่นไงพี่ลูก้าพี่ลูก้าสามารถค่ะเดี๋ยวน้องฮิวให้ก่อนนะจะว่าไปแล้วเราคงไม่ใช่สายลับที่คุณพ่ออันวาของฉันส่งมาหรอกใช่ไหมไม่ใช่จ้ะน้องคือน้องเองว่าแต่พี่ลูก้าหาซื้อไหได้หรือยังจ๊ะไหที่ว่าน่ะไหข้างหลังน้องหรือเปล่าคะนั่นไหหรือลูกปานคะอ้าวอีดอกนะบอกไม่ติดพี่ลูก้ามึงคิดจะหนีก็หนีอีไหไม่บอกกูก่อนแล้วกูด้วยที่น้องอยากได้อยู่ข้างหลังนั่นน่ะจะตามพี่มาทำไมล่ะไปซื้อไหสินั่นตาหรือถั่วคะพี่ลูก้าไหป้ามึงเป็นแบบนั้นเหรอคะแล้วจะเอาตีนมาให้พี่ทำไมเหรอฮะไอเด็กผีเอ้ยเราว่าหนูรักพี่ลูก้ามากเลยค่ะหนูเลยแบ่งส้นตีนมาให้ค่ะพี่เราต้องเท่าเทียมกันนะคะเท่าเทียมบ้านมึงสิมึงเกาะอยู่ไรพี่ไอเด็กผีงั้นกูไปแล้วจ้าโชคดีนะคะพี่ลูก้าตีนก้อนนั้นน่ะน้องให้นะคะหรือว่าเป็นของขวัญวันครบรอบที่เราเป็นพี่น้องกันมา100 ล้านปีไอเด็กผี ว้าวตีนก้อนนั้นน่ะทำงานได้เร็วสะใจดิฉันมากเลยค่ะมีประสิทธิภาพมากเดี๋ยวฉันจะสั่งใหม่แล้วกันนะคะ อุยตายห่าแล้วไม่นะพี่ลูก้าโดนแน่ๆพี่ลูก้ามึงไม่รอดแน่ๆพี่ลูก้า hunter รวมพลังผู้ล่ากันนั่นเรียบร้อยล้มไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวน้องไปช่วยนะคะพี่ลูก้าตอนนี้น้องขออนุญาตไปฮิวตัวเองก่อนไหนดูซิจะไปเจอใครกันนะ พี่ปอกแปกฮิวน้องหน่อยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไว้จบตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวน้องจะไปบอกคุณลุงอันวาให้มาเหมาแผงหวยนะคะไม่ต้องห่วงกูไม่ได้ขายหวยอุยตายแล้วนั่นมันปอกไปอีกคนหนึ่งนี่นะโอเคเอาเป็นว่าช่างมันค่ะจะว่าไปแล้วเนี่ยฉันก็ฮิวนานเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> หลังจากที่ปอกแป๊กเกาหลังมา3ชาติตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อปืนนะคะทุกคนเพราะว่าลูก้าโดนนั่งแล้วเนาะไม่นะฉันจะไม่ให้พี่ลูก้าต้องตายเด็ดขาดไหนละปืนนี่ไงโอเคกระบอกเดี๋ยวก็พอละเป็นเด็กเป็นเล็กไม่ควรเล่นปืนนะจ๊ะยกเว้นในเกมใครเป็นคนเฝ้าคนนั้นแหละคือผู้โชคร้ายจะไม่มีการใจดีอีกแล้วบังอาจให้พี่ลูก้าของฉันนั่งเก้าอี้ได้ยังไงนะฮะอีนางกระเทียแกได้เจอดิฉันแน่พี่ลูก้า ช็อตแม่งไปเลยตามค่ะตามค่ะเฮ้อไม่ต้องขึ้นไปเรียบร้อยโอเคสวยงามมาก my friend โอเคค่ะสิ่งแป๊บตอนนี้นะคะพี่ลูก้านั่งรถไฟไปฝั่งนู้นแล้วอะ แล้วแบบกระเทียมมันตามไปอะทุกคนทำไงดีวะคือถ้าพี่เขาล้มมันเราไม่มีของช่วยแล้วอะ <laughs> หรือว่าเราจะแยกดีกว่าทุกคนเดี๋ยวพี่ลูก้าล้มนะคะไปกันไปเป็นองครักษ์ให้เขาก่อนอุ้ยซื้อปืนไปเลยดีไหมอะ ซื้อเลยดีปะ ไม่ซื้อแล้วกันไปเถอะ <laughs> โอเคพี่ลูก้าอยู่นู่นค่ะวับเอาวับไม่ติดโอ๊ยอีดอกช่างแม่งไม่อุ้ยล้มแล้วว่ะอ้ายแล้วว่าไม่ทันแน่ๆเลยเดี๋ยวซื้อปืนก่อนฮัลโหลฮัลโหลร้านค้าสวัสดีค่ะขอปืนหนึ่งกระบอกค่ะเอาแบบช็อตๆสั้นๆนะคะโอเคขอบคุณค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ อย่าเพิ่งจับนั่ง อย่าเพิ่งจับนั่ง อย่า สวยงามมาก my friend จุดเครื่องสวยค่ะ จุดเครื่องสวย เอาไปเลย10 10 10โอเค เลิศมากอ้าวอีดอกลงไปแล้ว Don't worry นะคะ พี่ลูก้าน้องมาช่วยแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเห็นปะวะ กูแอบก่อน แอบก่อน แอบ ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นก็เหี้ยละอ้าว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 เอาน้ำหอมกูมาไอ้เหี้ยกูใช้ปืนไปแล้วกูใช้ปืนไปแล้ว อ้าวทำไงดีทุกคนกูใช้ปืนไปแล้ว เมื่อกี้จะกดสลับน้ำหอมมันกดไม่ทันน่ะ เฮ้ยมันยังเหลืออีก phase ป่ะวะ เดี๋ยว เหลืออีก phase ป่ะวะ โอเคเหลืออีก phase หนึ่งได้อยู่ได้อยู่ เมื่อกี้จะกดสลับน้ำหอมมันไปกดยิงปืนเฉยยี่หอยช่างแม่งโอเคโอเคกระเทียมไม่อยู่พี่ลูก้าค่ะน้องมาช่วยแล้วค่ะขอบคุณมากเลยนะโอ้ไม่นะมันมาแล้วค่ะพี่ลูก้าไปค่ะจะเข้าไปทำไมจะเข้าไปทำไมเหี้ย ไม่นะพี่ลูก้าพี่ทำให้ฉันดูแย่มากเลยนะเดี๋ยว โอ้ยอีกนิดเดียวเองจะรอดอยู่แล้วพี่สาวไม่น่าเข้าไปข้างในเลย โอเคค่ะพี่คุณลุงค่ะหนูส่งเขากลับคฤหาสน์แล้วค่ะแต่ออกทางเก้าอี้นะคะ เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวไปยังวะ โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวไหนๆก็แบบนี่นะว่าทุกคนเราสาวขาซื้อน้ำหอมเพิ่มอีกแป๊บหนึ่งขออีกสักขวดหนึ่งยังดีรอบนี้ไม่ได้ซื้อวิ่งไวเลยอะ <laughs> รอบนี้ไม่ได้ซื้อวิ่งไวเลยโอเคซื้อน้ำหอมมาก่อนโอเคตอนนี้นะคะเหมือนว่าพี่ลักกี้กาจะโดนแล้วนะคะโอเคตอนนี้พี่ลูก้าก็กลับคฤหาสน์ไปแล้วนะคะก็ ชิวๆแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> เราทำภารกิจสำเร็จก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าเราส่งพี่ลูก้ากลับคฤหาสน์ไปที่เรียบร้อยแล้วโอเคดูเหมือนว่าเขาจะไม่เฝ้านะคะโอเคงั้นก็ทางสะดวกของเราแล้วนะ พี่ค่ะน้องมาช่วยแล้วค่ะ อุ๊ย skin ทองด้วยโอเคไปค่ะพี่ขา ตอนนี้เอมม่า อุ๊ยเอมม่าเอมม่าโอเคเอมม่าฉันมาช่วยเธอแล้วพี่เอมม่า มาช่วยแล้วจ้า hunter ก็มาเหอะอีเหี้ยสองตัวลาก่อนค่ะสองรุมหนึ่งฉันโดนหมัดกึงโอ้โหไม่ก็อีเราสองตัวตาแดงด้วยโอเคอีทาควาไปตรงนู้นแล้วนะคะพี่การาเทียค่ะตาแดงหมดแล้วหรอตาแดงหมดแล้วหรอโอเคค่ะเดี๋ยวสวยงามไม่นะอย่ากลับมานะโอ้ยอ้าวขอโทษค่ะแหกเจ็บหอยไม่นะอย่ากลับมานะอีทาความึงอย่ากลับมาอ้าวแหกอย่ากลับมานะอย่ากลับมานะ เฮ้ยเดี๋ยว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 เอาเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำหอมโอ้ยก็ไม่ทีเดียว โอ้ไม่นะใครก็ได้ช่วยน้องด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยกูด้วยมารับกูหน่อย <laughs> พี่เวลาขอบคุณมากเลยนะคะ my friend พี่คือคนที่มีน้ำใจมากขอบคุณที่มารับหนูนะคะออกค่ะออกออกเลิศเย้ทุกคนภารกิจสำเร็จค่ะเราสามารถพาพี่ลูก้ากลับคฤหาสน์ได้นะคะแต่ออกทางเก้าอี้ <laughs>